เมื่อวานนี้ที่มาสะเทือนใจน้องวัย2 เดือนคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมพ่อเด็กคือนิพนธ์แม่เด็กคือนางเฟยอายุ19แล้วปรากฏลูกหายไป2 สัปดาห์ญาติก็เลยถามเฮ้ยมึงเอาลูกมึงไปไว้ไหนกันแน่มึงบอกหน่อยดิลูกมึงอยู่ไหนปรากฏอีตาพ่อก็นั่งเล่นมือถือนะอ๋อฝังดินเรียบร้อยแล้วลูกมันเป็นไข้ตายจำได้ไหมเรื่องนี้หลายคนบอกเฮ้ยพ่อเด็กเนี่ย นิพนธ์อายุ25แม่เด็ก19เองฮะยังไม่ถึง20เลยดูคลิปนี้หน่อยที่หลายคนบอกเฮ้ยแล้วเองเอาลูกไปฝังสุดท้ายเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังนะฮะว่าพ่อกับแม่เด็กโดนจับเรื่องอำพรางศพขอฟังเสียงคลิปนี้ก่อนฮะ
มึงเดี๋ยวก็รู้เองกูปล่อยกูเรื่องของกูเนี่ยกูยังไงกูก็โดนอยู่แล้ว
เด็กทั้งคนเลยนะเว้ย
กูเลี้ยงเต็มที่แล้ว
มึงเลี้ยงมึงยังเดินไปไหนมาไหนสองคนเลยลูกอยู่คนเดียวมึงทิ้งไว้ได้ไงวะ
กูทิ้งตรงไหนกูก็เรียกมึงไม่มีทางเรียก
มึงเลี้ยงไม่ได้มึงเอาออกมาทำไม
กูไม่
มึงให้มันมาเป็นตัวทำไมวะ มึงเอาออกตั้งแต่เป็นก้อนนะ เด็กทั้งคนเลยนะเว้ย แล้วลูกมือไว้ที่ไหนอะตาย ไว้ที่ห้องอะ ไว้ไหนอะเพื่อน
บนเขา
กูมึงเอาไปทำพิธีได้เพื่อนลูกมึงอะ
กูก็โดนตำรวจ
มึงก็ต้องโดนมึงทำลูกตายทั้งคนน่ะกูทำได้งานศพลูกมึงอะ
ไปเถอะลูกมันไม่ใช่ลูกเรา มีตัวเองยังไม่รอดเลยจะมีลูก
คุณผู้ชมครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาพบว่าศพเด็กนะฮะน้องไบรอันนะฮะมันนี่ฮะอันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นโดนฝังดินอยู่ลูกหายไป2 สัปดาห์นะฮะแล้วมันนิ่งมากทั้งพ่อทั้งแม่เดี๋ยวภาพขวามือเปลี่ยนไปภาพพ่อแม่เมื่อวานนี้หน่อยตอนที่ตำรวจเขาเอาพ่อกับแม่ไปสอบปากคำเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะคนที่เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ ภาพตอนที่คุณพ่อแม่ไปโรงพักครับ นี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นเขาอ้างว่าลูกเขาป่วยคำถามก็คือว่าไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะจุดที่เขาเอาลูกไปฝังห่างจากบ้านเขาเนี่ยประมาณ8 กิโลเมตร คุณผู้ชมครับถามว่าลูกหายไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายพฤษภาใช่ไหมแม่อ้างว่า เด็กเนี่ยหายใจไม่ออกหลังจากที่เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลและหลังจากนั้นเสร็จสรรพคุณผู้ชมฮะไม่รู้จะทำยังไงกับลูกเลยเอาลูกไปฝังดินคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคลิปที่ญาติเขาถามเนี่ยเมื่อวานเนี้ยว่าเฮ้ย มึงเอาลูกไปฝังไว้ที่ไหน สุดท้ายก็เลยยอมรับแล้วเพื่อนถามดีมากนะแล้วมึงปล่อยให้มันเกิดมาทำไมใช่ไหม
ใช่
จนกระทั่ง2 เดือนทำไมมึงไม่จัดการตั้งแต่มันเป็นวุ้น นี่มึงปล่อยมาแล้วเนี่ยมึงก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อืม
นี่ฮะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจเขาเอา2 คนนี้มาสอบปากคำโดนเรื่องของการซ่อนเร้นอำพรางศพ คุณผู้ชมฮะภาพ2ผัวเมียที่โดนสอบ เรื่องนี้มันสะท้อนเหมือนกันนะเมื่อกี้เด็กหญิงแค่13ไม่ได้เรียนหนังสือมีแฟนแล้วแล้วโดนยิง เคสนี้ผู้ชาย19ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ผู้หญิงเท่าไหร่
ผู้หญิงเนี่ย19ผู้ชาย 25ฮะ
ผู้ชา ย25แล้วประเด็นคือไม่ทำงานทั้งคู่ คนที่ถามว่ามึงเอาลูกไปไว้ที่ไหนทำไมมึงไม่บอกเราเจอตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
พิพัฒน์ตัดภาพไปที่คุณพิพัฒน์หน่อยฮะเพราะเมื่อวานเขาให้แม่เนี่ยกล่อมไอ้ผู้ชายด้วย
อืม
ไอ้ผู้ชายก็ร้องไห้กระซิกเลยนะฮะถึงยอมรับนี่คนนี้แหละฮะที่เค้นถามบอกทำไมลูกมึงทั้งคนน่ะทำไมทำอย่างนี้อ้าวว่ายังไงบ้าง
วันนี้พี่พัฒน์เองเปิดใจกับเราบอกว่าตอนที่ตัวเองเนี่ยเห็นว่าน้องไบรอันเด็กที่ตายเนี่ยหายไปตอนนั้นสังเกตเห็นว่า ตัวของพ่อแม่เด็กเนี่ยเขาเดินไปเดินมาอยู่แถวหอพักแต่ไม่ได้มีการอุ้มลูกซึ่งลูกยังเล็กอยู่ปกติต้องไม่ขาดมือก็เลยไปสอบถามครั้งที่หนึ่งเขาบอกกับเพื่อนว่าลูกเนี่ยมีคนเอาไปเลี้ยงตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่ารุ่นพี่ก็คงเอาไปเลี้ยงตามปกตินั่นแหละจนกระทั่งเขารู้สึกบอกว่าเอ๊ะเขารู้สึกมันหายไปแปลกๆทำไมถึงเอาไปเลี้ยงนานจังก็เลยไปเค้นถามปรากฏได้รับคำตอบตอนแรกบอกว่าน้องไบรอันเสียชีวิตไปแล้วแล้วตัวของพ่อเด็กนี่แหละเป็นคนบอกว่าไบรอันเสียชีวิตซึ่งเขารู้สึกแปลกๆว่าเอ๊ะแล้วไบรอันเสียชีวิตแล้วคุณเอาลูกคุณไปไหน เพราะก่อนหน้านี้อันนี้ตัวของเพื่อนนะบอกว่าเคยเห็นพ่อใช้หมอนกดหน้าน้องไบรอันเพราะร้องรำคาญเสียงดังแล้วพอบอกน้องไบรอัน2
อ้าว
เดือนไม่หยุดร้องก็เลยเอาหมอนกดหน้าให้เงียบเขากลัวเหลือเกินกลัวบอกว่าพ่อแม่เด็กทำร้ายลูกจนตายหรือเปล่า
เขาเคยเห็น
ใช่แต่ว่าครั้งล่าสุดอ้างแค่ว่าเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงจนสุดท้ายมาเค้น
อ้าว คุณผู้ชมฮะข้อมูลใหม่ตัวนี้น่าสนใจนะฮะเพราะว่ากลายว่าวันนี้ตอนที่เราไปเจอกับพยานคนนี้เขาถึงบอกว่าไอ้เรื่องเด็กตายเนี่ยแสดงว่าเองบอกพาไปหาหมอเดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่บี้ด้วยนะฮะว่าพาไปหาหมอแล้วผลตรวจเป็นยังไงเพราะดูเหมือนกับอาจจะไม่ได้พาไปหาหมอจริงแต่เอาเด็กฝังเลยแล้วเมีย19ผัว25ทำอะไรเมื่อพยานบอกว่าเคยเห็นเอาหมอนกดฟังเสียงพยานเนี่ยฮะ
อืม อืม
ผมเห็นมันเดินมากับเมียตลอดเลยสองคน แล้วลูกมันทิ้งลูกไว้ห้องแล้วนี้ผมก็เดินไปถึงห้องมันไปกับเพื่อนผมนี่แหละ ทีนี้ผมไปเคาะเคาะปุ๊บ มันก็ออกมานะพี่ตื่นออกมาแบบโวยวายใส่ผมเลย แล้วผมก็ตามบอกถามว่าหลานกูอยู่ไหนเพื่อน บอกว่าเอาไปฝากเขาเลี้ยงถามประมาณ3 รอบพี่ผมมาอีกคนหนึ่งอะเขาขึ้นไปคุยต่อตัว แล้วทีนี้เขาบอกว่า ไอ้เบี้ยก็บอกว่า ลูกผมเสียแล้ว แล้วเขาพี่ผมก็มาบอกอีกวันหนึ่ง พี่เขามาบอกตอนเช้าอีกวันหนึ่ง บอกว่าลูกมันเสียแล้วนะ
อืม
ทีนี้ปุ๊บ ตอนประมาณทุ่ม 2 ทุ่มทีนี้ผมก็ไปถึงบ้านที่ตามคลิปนะพี่ผมก็ไปถามเขาบอกว่า ลูกมึงตายที่ไหน มึงเอาลูกไปฝังที่ไหน
ทำไมเราถึงรู้ว่าลูกเขาตาย
พี่ผมบอกมาพี่ก็ลูกเขาตายเจ้าตัวเขาบอกว่าเอาไปฝากเขาเลี้ยงบอกมึงเอาลูกไปฝากเลี้ยงที่ไหนตอนแรก
อืม
แล้วบอกว่ามันก็เงียบเห็นป่ะพี่มันก็เล่นเกมปกติ
อืม
เหมือนไม่สนใจลูกเลยจนผมมีเรื่องกับมันนะ
ไง
เขาบอกว่าลูกกูตายแล้วกูไปฝังตรงวัดกบ บอกว่านั้นมึงเอาลูกมึงมามึงเอาลูกไปฝังที่ไหนบอกกูมา แล้วนี้เขาบอกว่าไปฝังวัดกบ แล้วนี้ผมก็ให้พี่ผมอะตอนแรกมันไม่ยอมบอกเลยพี่ผมไปอะแล้วผมให้พี่ผมไปมันก็ถึงยอมบอกว่าที่ฝังอยู่ไหนผมก็ไม่น่าเชื่อพี่ ผมเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อแล้วใช่
เพราะอะไรคะ
เขาบอกมีในข่าวว่ามีรอยเขียวช้ำด้วยแม่เหรอพี่
ไม่รู้ใน
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ตำรวจต้องไปนั่งไล่บี้ต่อนะฮะว่าพาไปหาหมอจริงอะนี่เปิดเต็มจอหน่อยก็ได้ฮะนี่ โอ้โห ผัว25เมีย19นี่ฮะไอ้คำว่ามีพ่อแม่เมื่อพร้อมนี่ยังใช้ได้ทุกยุคนะฮะแล้วล่าสุดเราได้คลิปตัวใหม่มาเพราะเมื่อกี้ตอนเห็นไอ้เจ้าผู้ชายเนี่ยนั่งเล่นมือถือเนี่ยนะคุณผู้ชมจำได้ไหมเพราะเมื่อวานนี้มีเสียงผู้ชายอยู่ด้วยใช่ไหมไหนลองเปิดเสียงคำสารภาพพ่อหน่อยดิเพราะกว่าตอนแรกจะยอมรับเนี่ยผู้ชายวัย25ไม่รับนะฮะตำรวจเลยต้องให้แม่ของผู้ชายวัย25เนี่ยไปกล่อมใช่ไหม
ใช่ ใช่
สุดท้ายพอแม่กล่อมมันก็สะอึกสะอื้นร้องไห้แล้วก็ยอมรับว่าใช่ผมเนี่ยแหละเอาลูกไปฝังจริงๆซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาอ้างว่าลูกเขาเหมือนกับหมดสติเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาไปฝังนี่คือตอนที่แม่เกลี้ยกล่อม
รับสารภาพลูก รับสารภาพความเป็นจริง แม่ก็อยู่นี่แหละอยู่ข้างเรา ลุงก็มาละ เพลงก็มา เขาเมื่อกี้เขาบอกให้รับสารภาพความเป็นจริงเป็นพูดตรง
ก็เด็กมันหยุดหายใจผมช็อกเฉยๆครับทำอะไรไม่ถูก
แล้วเราได้ทำร้ายน้องไหม
ไม่ครับผมส่วนมากผมก็แค่โยนตามนี้นะเนี่ยที่เขาพูดมาผมแค่โยน
แล้วลูกเราอายุกี่เดือนแล้วนะ
2 เดือนครับ
แล้วเรา รู้ได้ไงว่าลูกเราป่วย
ก็หมอเขาเป็นคนบอกเองว่าเด็กมันติดเชื้อในปอด
แล้วป่วยจริงไหม
ป่วยจริงครับเด็กมันติดเชื้อในปอดครับใช้เครื่องหายใจ2 หลอด
แล้วเรามีใบยืนยันอะไรไหมใบยืนยันจากหมออะไรไหม
มายืนยันไม่มี
ผู้ชมครับเขาอ้างว่าลูกเขาติดเชื้อในปอดแล้วลูกตายก็เลยเอาไปฝังล่าสุดวันนี้ ตอนที่เราไปสอบถามเพื่อนอย่างที่บอกข้อมูลมันตาลปัตรกลายว่าพ่อเด็กเคยเอาหมอนอุดจมูก วันนี้เพื่อนส่งคลิปตัวใหม่มาให้เป็นคลิปอะไร
เป็นคลิปก่อนที่เขาจะรับสารภาพว่าตัวเขาเองเนี่ยลูกตายและเอาเด็กไปฝังไว้ที่ดินในป่าเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนก็เลยไปอัดคลิปเอาไว้เพื่อนเองเนี่ยก็อัดคลิปไว้ลักษณะบอกว่าคุยกับพ่อแม่เด็กแล้วถามบอกอ้าวตั้งสติก่อนแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยว่าคลิปตัวใหม่ฮะก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวตั้งสติก่อนนะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรให้เล่ามาให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปที่เพื่อนเขาสงสัยจนกระทั่งต้องไปเค้นเนี่ยเนื่องจากว่า เพื่อนเขาบอกว่าเขาไปทราบจากรุ่นพี่มาว่าไอ้ตัวของพ่อเด็กเนี่ยนิพนธ์เนี่ยไปเล่าให้รุ่นพี่ฟังทำนองว่าลูกเนี่ยตายแล้วเขาก็เลยมาเค้นพอมาเค้นเสร็จเนี่ยสุดท้ายเองมันยอมรับสารภาพอ้างว่าลูกหยุดหายใจแม่เด็กบอกว่าคิดว่าลูกหลับปลุกแล้วไม่ตื่นสุดท้ายบอกเอาไปฝังดิน
นี่ อันนี้คือตอนขุดหลักฐานตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่
ที่กำลังบอกพาไปขุดดูหน่อยสิเอาฟังเสียงฮะ
นิ้วเขี่ยๆคงจะเจอมึง แต่มึงได้กินไหมขึ้นมา โหแปลว่า กูกับน้ากับตรงอันนี้แล้วแหละคงมาสื่อแล้วแหละ เพราะงั้นอ่ะ เออ เพราะว่ากูกับตรงกันนะได้กินกันอึบ เจอแล้วจะดูไหม
ไว้ตรงนั้นก่อน
เจอแล้วจะดูไหม
รอเขามาก่อนเดี๋ยวมึงจะเอาขึ้นมาเลย ใช่เพราะเดี๋ยวพื้นที่เกิดเหตุมันเสียหาย
เอาขึ้นมาหรือยัง
เจอแล้วให้วางไว้ในหลุมอย่างนั้นก่อน
แล้วน้องเน่าหรือยัง มึงมาฝังไว้กี่วันแล้ว มึงนี่เดนมนุษย์นะสองคน
กูบอกถ้ามึงสองตัวเลี้ยงลูกไม่ไหวมึงเอาหลานมาให้กูเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเดี๋ยวมึงฝังมันมาเป็นอาทิตย์อะ อัดมันนั่นน่ะกูลองเตะพวกมึงสองตัวตายค่ะพวกมึงฝังไว้บ้างเอาไหม มึงคิดว่ากูกล้าไหม กูไม่เคยสอนน้องกู น้องกูมี20 กว่าคนไม่เคยสอน นี่เลยมึงดูน้องกูนี่น่ะ ไปยอมเป็นหนี้กู 4-5 หมื่นมันยังหาเลี้ยงลูกมันเองเลย มึงอะของคนผัวเมียทำอะไรบ้างนอกจากไหลลีนก็เอาตัวเองเป็นหลักอะ
ทำตายไง
ไม่ขาดสารอาหาร
ไม่ได้ทิ้ง
ดูก็รู้รูปร่างตัวเล็กผอมขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้ทิ้งไว้ใช่ไหม
ลูกตายเพราะอะไรมึงตอบกูมาดิ
อืม
หยุดลมหายใจเพราะ
ก็ตอนแรก
อืม
นอนคิดว่ามันนอนหลับ
อ่ะเล่ามา
แล้วพอไอ้เบี้ยวไปจับกะจะปลุกกินนมนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่หายใจนิ่งไปเลย
ลำพูมึงสองตัวเลี้ยงลูกกันเป็นไหม เป็นไหมมึงตอบกูดิ เลี้ยงไม่เป็นกูบอกครับมึง
คุณผู้ชมครับน่าสนใจนะฮะถามว่ามึงเลี้ยงลูกเป็นไหมเลี้ยงไม่เป็นนี่นาทีตอนเขี่ยเอาศพเด็กขึ้นมานะฮะเปิดเสียงขึ้นมาคอแล้วเปิดภาพตอนชี้จุดด้วยฮะที่ตำรวจถ่ายเป็นภาพนิ่ง เพราะตอนแรกตำรวจพาไปชี้จุดก็คือเพื่อนก่อนนะฮะนี่ตำรวจต้องไปขอบคุณเพื่อนนะและตำรวจต้องไปถามให้ได้นะว่ามันเคยพาเด็กไปหาหมอจริงหรือเปล่าไม่ใช่ปิดคดีแล้วนะฮะว่าอำพรางศพ
เพราะว่ากูก็โต
ประเด็นก็คือเพื่อนส่งคลิปมาให้นี่คือตอนไปตะกุยดิน
เจอแล้ว
เห็นไหมฮะ
เจอแล้วจะดูไหม
รอมาก่อนเดี๋ยวมึงจะเอาขึ้นมาเลย
และถ้าตัดภาพไปตอนถามเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเลี้ยงลูกเป็นไหม
ใช่เพราะเดี๋ยว กูบอกถ้ามึงสองตัวเลี้ยงลูกไม่ไหวมึงเอาหลานมาให้กูเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เลี้ยงไม่เป็น 19 ผู้หญิงผู้ชาย25วันนี้พี่กู้ภัยนะฮะเขาเล่าให้ฟังเลยบอกว่าเขาแปลกใจมากทำไมมันไม่แจ้งตำรวจกับการตายครั้งนี้และที่สำคัญเชื่อหรือไม่ว่าเด็กเนี่ยเหมือนกับมีอาการหายใจไม่ออกและตายเองกู้ภัยบอกอันนี้ผมตอบไม่ได้จากสภาพศพเนี่ย ไม่สามารถดูด้วยสายตาได้ว่าทำร้ายหรือไม่เพราะศพเด็กเริ่มเน่าแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
วันนี้มีเสียงของทางกู้ภัยด้วยใช่ไหมที่เข้าไปเอาศพเด็กออกมาเอาฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
ของไอ้พ่อแม่เด็กเนี่ยเป็นคนมาแจ้งว่าเด็กได้หายตัวไปได้โทรมาประสานที่มูลนิธิโทรมาเลยเรียกน้อง ให้มาคุยกันว่าเหตุการณ์เป็นยังไงดูเบื้องต้นเสร็จแล้ว น้องมันได้มีคลิปเสียงของไอ้พ่อเด็กเนี่ยเอามาให้ดูเสร็จแล้วเราก็ได้ประสานโทรไปที่ ห้องวิทยุของไอ้สภ.เมืองนครสวรรค์นะครับประสานใน ไอ้ศูนย์วิทยุเขาส่งไอ้สายตรวจไอ้รถจักรยานยนต์มาเสร็จแล้วก็พี่ให้พี่สายตรวจเขาคุยกันเบื้องต้น เสร็จแล้วมัน เหมือนว่ามันไม่พอก็คือแนะนำให้ไปแจ้งความร้องทุกข์เสร็จแล้วแล้วพี่เขาบอกว่าแล้วจะ ส่งไอ้ สายสืบสวนหน้าทีมสืบสวนครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมฮะส่วนที่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือไม่รอขยายผลจากตำรวจ